กับช่องครูยุทธพาทำ สิพา มื้อนี้เป็นชุมนุม ยุวเกษตรเนาะไปสิพามาเบิ่งนี่มา ตามมา หลังจากคลิปที่แล้วครูยุทธพาทำได้ เบิ่งว่าเฮาฉีดฮอร์โมนหยังบ่ติครับนี่ครับเป็นฮอร์โมนหยังนี่ครับ ขี้หมูเป็นขี้หมูปลาเนาะที่เฮาไปเอามาจากฟาร์ม การทำปุ๋ยหมักเฮาก็เอามาใส่นี่แหละครับเราก็เอามาใส่ ในถังนี่เบิ่งใกล้ๆครับ เขาก็เขย่าประมาณจัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เฮาก็ใส่ได้แล้วครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานว่า มันเฮาสิงามส่ำใดครับ ตามมา นี่จะเป็นนักเรียนที่อยู่ใน ชุมนุมยุวเกษตร มาเบิ่งนี่ครับ นี่จะเป็นกากเนี่ยครับเนี่ย
กาก
กากหมู
อ้อย
กากอ้อยครับกับมันครับเนี่ยครับ
กับอุจจาระหมู
ขี้มัน เอามาผสมกันเพื่อที่จะเอามันให้มันเป็นปุ๋ยชีวภาพครับ เอามาเบิ่งใกล้ๆครับว่ามันจักเดือนแล้วครับเนี่ย นะยุวเกษตร
4 เดือน
มัน4 เดือนเท่าได้ซ้ำนี่ก็แสดงว่า ประสบผลสำเร็จเบื้องลักษณะการแตกหัวแตก มันครับเนี่ยเริ่มจะมีหัวแล้วแม่นบ่ครับ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีได้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เฮาฉีดด้วยอันยังก่อน
จ้า ขี้หมู
ขี้หมูหมักขี้หมูหมักที่เป็นฮอร์โมนขี้หมูหมักอาทิตย์ละเทียนบ่ ลักษณะการปลูกมันเนี่ยมันอายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
6 เดือนค่ะ
ฮะ
สี่
4
เขาปลูกได้จักเดือนไหน
มกรากุมภา
บ่แม่นพฤษภ
พฤศจิกา
ตอนอะไร
า พฤษภากรกฎาคมสิงหาเนี่ย3-4 เดือน มันก็ได้4 เดือนแล้วครับเนี่ย หัวก็สิเป็นมันแต่ว่าก่อนที่ได้ซ้ำนี่เขาตั้งเป้าหมายว่าจังไดครับ ไร่ละเท่าใด
ไร่600,000
6 ไร่ 600,000เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่า6 ไร่ 600,000มันเป็นจังไดรอติดตามในช่วง อีกกี่เดือนนะ เข้าอีกขุดเดือนใดครับอีก4 เดือนก็คือเดือนประมาณเดือนไหนครับ
ธันวา
ประมาณธันวามกราครับจะได้มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ เอาขอบคุณแม่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ